กลุ่มเลี้ยงด้วงสาคูและเลี้ยงสุกร บ้านท้องฝาย หมู่ที่ 8 ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มเลี้ยงด้วงสาคูและเลี้ยงสุกร มีสมาชิกกลุ่มจำนวน 3 คน ประกอบด้วย นางสาวเทิดขวัญ สมนวล นางสาวชนิดาภา บุญเทียม และนางทองศรี บุญเทียม ซึ่งสมาชิกกลุ่มได้รวมตัวกันเพื่อเสนอโครงการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ทั้งนี้เพื่อเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกภายในกลุ่ม การเลี้ยงด้วงสาคูถือเป็นอาชีพที่แปลกใหม่ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม จึงสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ดี เป็นที่สนใจและเป็นที่ต้องการของตลาด ในส่วนของการเลี้ยงสุกร ก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกกลุ่มได้เป็นอย่างดี เพราะมีช่องทางการจำหน่ายผลผลิตในพื้นที่อย่างแพร่หลาย ดังนั้น สมาชิกกลุ่มเลี้ยงด้วงสาคูและเลี้ยงสุกร จึงเกิดความเชื่อมั่นว่า เงินกู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะสามารถนำไปเป็นเงินทุนต่อยอดในการพัฒนารายได้ของกลุ่ม ให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ในอนาคต สมาชิกกลุ่มมีรายได้และอาชีพที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป